สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป หนีออกจากบ้านตุ๊กตาสุดน่ากลัว obby สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox Mode Escape Evil Doll House Obby นะครับผมนะเนื้อเรื่องของเขาเขาบอกว่านะครับผม Darling the Doll นะครับผมได้ชวนเราไปเล่นที่บ้านแต่สิ่งที่เราคิดนั้นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นและดังนั้นเราต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ก่อนที่จะสายเกินไปเราไปเล่นอยู่ในบ้านตุ๊กตาแล้วเราก็ต้องหาทางหนีออกมาได้เพราะตุ๊กตาตัวนี้มันเป็นตุ๊กตาที่ชั่วร้าย แต่ผมว่าตุ๊กตาก็น่ารักดีนะมันไม่น่าโหดร้ายกับเราขนาดนี้นะท่านผู้ชมโอเคนะครับผมก่อนไปรับชมว่าเราจะหนีออกไปได้หรือเปล่าก็ขอคนละ1ไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการหนีในครั้งนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยมานะครับผมเข้ามามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็กดเพย์ไปเลยนี่มันให้เลือกระดับอีกแล้วนะท่านผู้ชมอย่างผมนี่เหรอครับผมจะเล่นeasy <laughs> โอเคเข้ามามันก็จะมีแบบนี้นะครับผมให้เรานอนแล้วก็ลุกขึ้นทำอะไรเอ่ยแล้วก็มีเสียงดนตรีสุดหลอนแล้วเราก็เดินมาอย่างเท่มองลงไปเฮ้ยสูงจังเลยทำไงดี โอ้ท่านผู้ชมมันน่ากลัวจังเลยมีตุ๊กตาหลายตัวมากเลยนะเอาแล้วใครเนี่ยจะแม่สาวน้อย มายืนหน้าตาใสปิ๊งอะไรอยู่นี่ โอ้โหท่านผู้ชมโลกนี้มีแต่ ยักษ์เลยนะท่านผู้ชมเรากลายเป็นมนุษย์ตัวน้อยๆที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะตัวเท่าปุ่มคีย์บอร์ดเป็นกรรมโอเคเราก็ต้องไปตามทางที่มันบอกหรือเปล่าโอ้โหอันนี้เก้าอี้นะท่านผู้ชมเก้าอี้ยักษ์โอ้โหเมืองยักษ์นะนี่ดูซ่อมท่านผู้ชม เฮ้ยบ้านของดอกันหรือโอเคอันนี้น่าจะจุด checkpoint หรือเปล่าแล้วก็มาตามมันบอก ตุ๊กตาหมีสุดน่ารักไม่เห็นจะน่ากลัวเลยโอเคมา แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆแบบนี้มันไปไหนวะลูกศรมันชี้ไปไหนท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยตกมันอะไรเนี่ย เฮ้ยโอเค แล้วเราก็กระโดดใช่ไหมเราห้ามตกไปตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ โอเคแล้วก็ไปเรื่อยๆโอ้โห ฟุ้งฟิ้งอ้าวเอาใหม่นะผู้ชมเราต้องมีการแก้มือสิวะใช่ปะโอเคกระโดดนะครับผม เฮ้ยท่านผู้ชมตุ๊กตาสุดน่ากลัวมันจะอยู่ไหนเนี่ยเราต้องโดดมานี่ใช่ไหมนี่ไงคือรูปของตุ๊กตา ที่แสนน่ากลัวขนลุกเลยโอเค อุ้ยโดดลงมา โอเคเรามา checkpoint ตรงนี้โอ้โหท่านผู้ชมขนมปันนี่น่ากินจังเลย โอ้โหแล้วก็ขึ้นช้อนมานะท่านผู้ชม เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงมันน้ำตกเลยท่านผู้ชม เฮ้ยเสียงตุ๊กตาปะเนี่ยท่านผู้ชมผมหลอนแล้วนะเนี่ยโอเคกระโดดมาเรื่อยๆอันนี้น่าจะถ้วยกาแฟนะท่านผู้ชมแล้วก็ไต่มาเรื่อยๆแบบนี้ เฮ้ยมันเสียงอะไรวะท่านผู้ชม โอเคมา checkpoint ตรงนี้แล้วเราก็โดดไปไหนเอ้ยตุ๊กตาเต็มเลยท่านผู้ชมโดดลงมา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเค มา ไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้เราอย่าตกลงไปในนี้นะท่านผู้ชมนะ ดูดิน้ำร้อนลาวาเลยนะเนี่ยกระโดดลงไปนี่ตายได้เลยนะโอเค มาเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ไต่อันนี้ไต่โอ้โหทับพีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคมา ไต่ไปเรื่อยๆมันมองเราอยู่นะผู้ชมตุ๊กตา ตอนนี้ผมโคตรกลัวเลยที่แรกบอกว่ามันน่ารักแต่ตอนนี้มันน่ากลัวแล้วทำไงดีโอเค ไปไหนต่อ เอ้ยอันนั้นอะไรวะเฮ้ยมีคนมาด้วยอันนี้เราต้องกระโดดไปไหนท่านผู้ชมโอ้กระโดดใส่โดนัทสุดน่ากินโอเค เกือบตก เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ยเราต้องผ่านอันนี้ไปได้ห้ามให้มันตีเราท่านผู้ชมโอเคผ่านไปได้แล้ว เว้ยนี่ขนมน่ากินมาขอกินได้เปล่าหิวช็อกโกแลตมากเลยโอเค แป๊บหนึ่ง เราต้องผ่านไปให้ได้ กระโดดดิครับผมรออะไรเจ้าแม่สาวน้อยโอเคกระโดดไปเรื่อยๆโอ้โหขนมน่ากินมากเลยท่านผู้ชม โอ้โหเป็นโลกขนมหวานเลยนะเนี่ยผมเห็นเลยหิวเลยท่านผู้ชมเห็นเลยหิวอยากกินเลยดูดิ ขนมน่ากินทั้งนั้นเลยเฮ้ยเกือบไม่ผ่านโอ้โหโอเคโอเคผ่านโอเค <laughs> โอ้โหแบบยาวตรงนี้โอเคโอเคโอเคผ่านสวัสดีเบคอนเฮ้ยเอ้ยเกือบโอเคเห็นขนมแล้วมันอยากกินเลยเป็นไงเบคอนตามพี่มาไอ้น้อง โอเคตอนนี้เราก็จะเข้ามาในบ้านเฮ้ยนี่ไงท่านผู้ชมอันนี้คือดอปะเนี่ยสวัสดีครับผม โอเคไม่มีอะไร เธอนั่งอยู่เฉยๆนะเราอย่าไปกวนเธอเลย อันนี้เราต้องไปไหนต่อนี่ท่านผู้ชม มานี่หรือเปล่า อันนี้คืออะไรกด skip เหรอ อย่า อะไรวะ เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ในดินแดนที่เป็นลูกสีชมพูตอนนี้เราก็ต้อง น่าจะมาหาอะไรเปิดตรงนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมเราต้องหากุญแจหรือเปล่า เฮ้ยห้องนี้เปล่าห้องนี้ไม่มี อยู่ไหนวะนี่ไงเราต้องกดสวิตช์ตรงนี้หรือเปล่า อ้าวกดไปแล้ว ท่านผู้ชมตุ๊กตามาแล้ว อุ้ยเฮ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 ้ยมาแล้วท่านผู้ชมไอ้ มันมาแล้วมันตามเรามาแล้วตุ๊กตา ไม่ไหวแล้วผมกลัวมากเลย เอ้ยทำไงดีโอเคเราต้องกดปุ่มนะครับผมท่านผู้ชมกดปุ่มให้มันครบ3ปุ่มไว้เราต้องหาปุ่มไว้ดังนั้นเราต้องหาปุ่มก่อนเราค่อยจะผ่าน เนี่ยเห็นปะตอนนี้มันเป็นสีเขียวอยู่2ปุ่ม ผมต้องกดให้ผ่านก่อน มันกดอยู่ตรงไหนอีกเนี่ย เอ้ยก่อนเราจะโดนตุ๊กตาท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วผมกลัวมากเลยหลอนโอเคไม่มีอ้ายฉันมาแล้วท่านผู้ชมอ้ายเกือบ อุ้ยน่ากลัวมากๆเลยทำไงดีโอเค หาปุ่มท่านผู้ชมอีกปุ่มนึง อยู่ไหน อีกปุ่มหนึ่ง ในประตูที่เราเข้าไม่ได้นะผู้ชมเราจะโดนตุ๊กตาปะเนี่ย อีกปุ่มหนึ่งอยู่ไหนอยู่ในนี้ก็ไม่มีอ่ะอยู่ไหนอ่ะ ไม่ไหวแล้วกลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ย อีกปุ่มหนึ่งมันอยู่ไหนวะท่านผู้ชม <laughs> ตุ๊กตาจะมาแล้ว ไม่ไหวแล้ว ให้อีกปุ่มหนึ่งมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่อยู่นี่อีกปุ่มหนึ่งอยู่นี่ มันมาแล้วท่านผู้ชมตุ๊กตามันมาแล้ว เดี๋ยวมันจะเดินมาทางนี้หรือเปล่าไม่มาไม่มาโอเคกดไป ครบ3ปุ่มมาแล้วท่านผู้ชมนี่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 อู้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  อู้น่ากลัวมากท่านผู้ชม โอ้ไม่ ไม่เราจะรอดแล้ว เราจะรอดแล้วโอเค เย่ผ่านแล้วเว้ยท่านผู้ชมโอเค รอดแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะมันตามเรามาอีกเหรอ มันตามเรามาอีกท่านผู้ชมไม่โอเครอดลงไป แล้วเราก็มาสู่ด่านต่อไป ด่านนี้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหให้เรากระโดดเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ชิงช้าสวรรค์ไว้ท่านผู้ชม เราไปไหนต่อวะเนี่ย เฮ้ยเราโอ้โหเรียบร้อย เนี่ยต้องโดดแบบนี้ดิโอเค โอ้กี่อันวะเนี่ยก็จะผ่าน หาจังหวะดีๆท่านผู้ชม นี่แหละจังหวะดีๆจังหวะที่ดีที่สุดของเราโอเค ใช้สมาธิตั้งมั่น โอเคผ่านแล้วโอเค อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ ฉันจะโดนพระจันทร์เสี้ยวปาดคอเหรอเนี่ย ใจเย็น ใจเย็นนะผู้ชมโอ้ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่อะไรเป็นอะไรเดี๋ยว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 มันจะหมุนทุกอันไม่ได้นะ พระจันทร์มาแล้วโอ้ไม่ โอ้ไม่ผ่านผ่านโอเคโอเคผ่านมา3อันแล้วอันสุดท้ายปะเนี่ย ยังไม่อันสุดท้ายเลยอีกตั้งเยอะด้านหน้าเราเต็มเลยเดี๋ยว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  ท่านผู้ชมโอเครอดแล้วโอเคเฮ้ยจะรอดหรือเปล่าอีกนิดเดียวนิดเดียวโอเครอดแล้วโอเค โอ้โหยังเหลืออีก2อันท่านผู้ชมอันนี้มันจะหันพัดพาเรากลับอันนี้ดินสอปะเนี่ยเราอยู่บนดินสอยักษ์โอเค ตรงไปเรียบร้อย เฮ้ยอันนี้ไม่หมุนนะอันใหญ่ๆนี่แต่ตรงนี้หมุน มันเหมือนดินสอกับยางลบยักษ์เลยโอเค เรียบร้อยผ่านมาแล้ว เฮ้ยอันนี้อันเล็กนะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่หมุนว่ะ อันนี้ไม่หมุนนะผู้ชมโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติก่อนแป๊บนึง โอเคผ่านได้แล้วโอ้โห มา ต่อมามันจะพาเราไปไหนนะผู้ชมโอเค เราลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมโอเคกระโดดลงมา อ้าวแล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยด้านนี้อะไรเนี่ยอุ้ยพระจันทร์อีกแล้วโอเคกระโดดผ่าน อุ้ยเสียงโคตรเสียวเลยผ่านเมื่อกี้ เกือบโดนหั่นไปชิ้นๆแล้วเรา มา อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะผ่านไปไงเนี่ย อันนี้เป็นโซฟานะผู้ชม โอ้ไม่โอ้เรียบร้อย กระโดดแบบนี้หรือเปล่า โอเค เฮ้ยอันนี้มันจะหมุนว่ะ อันนี้มันจะหมุนแล้วเราต้องไปไหนเนี่ยท่านผู้ชมผมไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยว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 ท่านผู้ชม โอเคโดดขึ้นกรอบรูป โดดขึ้นกรอบรูปโอเค เฮ้ยเราผ่านแล้วนี่ต่อไปมาโดดขึ้นเปียโนแต่เปียโนไม่มีเสียงเว้ย ไอ้ตุ๊กตาหมี อันนี้น่าจะเป็นโลกแห่งแรงโน้มถ่วงนะท่านผู้ชม โลกที่ไร้แรงโน้มถ่วง ของทุกอย่างลอยได้โอเค อันนี้ผมโดดมามั่วนะท่านผู้ชมไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเฮ้ยท่านผู้ชมอันสุดท้ายแล้วหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าคว่ำนะ โอเคเราผ่านแล้ว <laughs> เราจะผ่านออกจากบ้านที่แสนโหดร้ายได้แล้ว เฮ้ยท่านผู้ชมอันนี้ผมมาถึงด่านอะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ยตุ๊กตาสุดน่ารักเซ็กซี่ยิ้มให้เราด้วยอ้าว <laughs> เฮ้ยผมต้องมาสู้กับดอเหรอตุ๊กตาแสนน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยผมต้องมาสู้กับตุ๊กตาเอาดิเอาดิ เอาทำไมมันไม่มาทำอะไรเราเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยท่านผู้ชมมันปล่อยอะไรมาใส่เราเนี่ยท่านผู้ชม เราจะรอดหรือเปล่าโอเคโอเค เราต้องจัดการตุ๊กตาให้ได้อุ้ยอุ้ยมันปล่อยอะไรมามันปล่อยขนมมาใส่เราท่านผู้ชมดูดิ แต่เราต้องยิงจัดการมันให้ได้โอ้ไม่ผมจะรอดปะเนี่ยผมต้องรอดโอเคจัดการได้เรียบร้อยท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมมันจับผมท่านผู้ชม เฮ้ยมันจับผมทำไรอ่ะ เฮ้ยมันจับผมทำไรอ่ะ อ้าวไม่ได้ทำอะไรดีกว่าลูบหน้าเฉยๆเฮ้ยอ้าวอะไรวะ มีโคมไฟโคมไฟช่วยชีวิตผมท่านผู้ชมอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูจะเต้นอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคท่านผู้ชมเราต้องมาทางนี้ หรือเปล่า เอามันยังมีทางให้เราไปต่อเหรอ โอเค เราก็โดดลงไปนี่ซะอันนี้คือเราผ่านหรือยังวะเนี่ย ท่านผู้ชมเราออกจากบ้านดอสุดน่ากลัวได้แล้วอ้าวแล้วมีโมเดลผมมาเต้นอยู่อะไรเนี่ย โอเคมาท่านผู้ชมสุดท้ายเราก็หนีจากความกลัวได้นะท่านผู้ชมน่าจากบ้านตุ๊กตาสุดน่ารัก แต่ตอนมันไล่ผมว่ามันน่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> มาท่านผู้ชมเราก็หนีรอดแล้วนะเว้ยโอเควันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะผมมาลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย